หวัดดีค่ะ Say hi Say hi สองทุ่มยี่สิบเก้านาที สวัสดี สภาพอาบน้ำสระผมไปแบบเป็นชั่วโมงอะแล้วก็ป่วย ป่วยรอบนี้สองวีคแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ตั้งแต่วันอาทิตย์อะวันนี้วันอะไรแล้ว พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วอะจะนกรอบ จะน็อกรอบแล้วอะมันไม่มีแรงเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าพอกลางคืนรู้มันเป็นอะไร หมอสังเกตว่าพอกลางคืนมันชื้นขึ้นผิดปกติ ตอนนี้ยังระบมมาก ที่คอก็ยังแบบ มันเหมือนเนี่ยเห็นไหมที่เป็นด่างๆอะเนี่ยรอผลัดเซลล์ผิวแล้วที่หน้าก็ยังเป็นแบบขุยๆเต็มหมดเลยอะตอนเนี้ยผื่นอะ stop แล้วหยุด เป็นขั้นเป็นเป็นอยู่ในช่วงของการคายพิษอะจบ อยู่ในช่วงของการปรับสมดุลร่าง แล้วก็การอันเนี้ยผลัดเซลล์ผิวทั้งหมด แล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย วันนี้ก็คือลุกไปล้างจาน กวาดบ้าน เพราะเมื่อวานแบบสน็อกไปเลยอะทำอาหารให้พี่ลีโอนู่นนี่นั่นประมาณชั่วโมงกว่าก็จะเป็นลม ก็จะเป็นลมก็ดมยาดมใช่ไหมดมยาดม บอกเออไม่ได้เราต้องประคองตัวเองมานอน พอนอนปุ๊บก็พยายามสะสมพลังงานให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะได้อาบน้ำเพราะหมอเป็นคนอาบน้ำนานมาก เหมือนคนอื่นสิบห้าครึ่งชั่วโมงเสร็จเราอาบน้ำเป็นชั่วโมงอะแล้วพอป่วยปุ๊บอะอย่าว่าแต่เป็นชั่วโมงเลยค่ะ แค่สิบนาทีมันก็ยาวนาน คือมันจะล้มตลอดเวลาเข้าใจไหมคะมันคนมันจะเป็นลมอะมันจะวิ่งวิ่งวิ่งตลอดเวลาต้องประคองตัวเองแล้วต้องสระผมด้วยวันเนี้ย คือถ้าไม่สระผมอะคือนอนไม่ได้อะเออ แล้วเป็นคนที่แบบไดร์เป่าผมก็ไม่ชอบใช้ตั้งแต่เด็ก ก็ต้องรอให้ผมแห้งอีกเนี่ยอาบน้ำเสร็จตั้งแต่ทุ่มกว่าๆมั้งทุ่มหนึ่งสภาพ ระหว่างรอก็เดี๋ยวทำนู่นนี่นั่น ป่วยอ่ะ ก็มันไม่ได้ดั่งใจตรงที่ว่าเราเป็นคนชอบตัวเองในมุมของความสดใส และหมอก็เชื่อว่าเราทุกคนไม่อยากเห็นตัวเองป่วย แต่หมอเป็นตัวแทนของพลังงานความสดใส คือหมอสดิ้งตลอดเวลา แล้วพอพลังงานน้อยเราสดิ้งไม่ได้ คอนเทนต์ทำไม่ได้เลยอะคือแบบ เก็ตไหมเหมือนจะทำแบบเออวันนี้แฟชั่นสไตล์ by แม่หมอใบปลิวนะวันนี้ทานอันนี้นะวันนี้ก็ไม่ได้เพราะไปไหนไม่ได้อะอาหารก็ทานตามสภาพอะค่ะ อืม เมื่อวานรู้สึกว่าเสบียงหมดก็ฝืนจับฝืนสังขารไปตลาดปุ๊บนึงก็จะเป็นลมเดินจะล้มจะล้มตลอดเวลาแล้วภาวนาขอให้ถึงบ้านนะขอให้ถึงบ้าน แล้วฝนก็ตกหนักมาก ซื้อของกลางสายฝนนะคิดดูโอ้ โอ เอ็ม จี my god หมอเป็นไอเนี้ยค่ะ เป็นโรคอ่า เอส แอล อี โรคพุ่มพวง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แพ้ภูมิตัวเองอะไรเงี้ย อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตั้งแต่สี่ขวบเป็นมาสามสิบกว่าปีก็เป็นอะไรที่ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็ เชื่อไหม ปากเนี่ย ถ้าไม่ทาช่วงที่มันออกผื่นอ่ะ ไม่ทาลิปกลอสลิปมันเนี่ย มันอ้าปากไม่ได้แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ย พอเราอ้าจะยัดช้อนเข้าไปทานข้าวอ่ะ เลือดก็ไหลซิบซิบซิบไม่ก็เนี่ยคุณเห็นไหม เห็นไหมยังเป็นอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย วันนี้หมอไม่ทาแป้งแล้วถ้าทาแป้งขุยมันจะขึ้นมาเยอะมาก ก็ลงแค่ครีมบำรุงเฉยๆเนี่ยเห็นไหมมันยังลอกอยู่แล้วมันลอกไม่จบอ่าถามว่าหมอดึงได้ไหมดึงกันไม่จบไม่สิ้นค่ะ พอดึงอ่ะ ถ้ามันไม่ถึงขวบรอบของมันอ่ะ มันจะเป็นขึ้นมาอีกเว้ยทุกคนหมายถึงว่ามันไปนับหนึ่งใหม่อ่ะเก็ตไหมเพราะฉะนั้นให้มันผลัดของมันไปเองเลยอย่าพอใจวันไหนก็วันนั้นแหละ ตอนเนี้ยสังขารแบบ แล้วให้ดีนะพอผลัดเสร็จกลับมาเป็นปกติปิ้งปริ้งปกติได้ห้าวันเอ้ามาอีกเป็นอะไรที่แบบท้อแท้มากเว้ยแบบ ขัดใจอ่ะถามว่าตรอมใจไหมคืออยู่กับโรคนี้มาสามสิบกว่าปีมันไม่ตรอมหรอกค่ะเรื่องตรอมใจอ่ะมันต้องควบรวบพลังงานต้องขันตินอขันตินอขันตินอ แล้วเป็นถามว่าทานยาอะไรไม่ไม่ทานยาอะไรเลยเนี่ยคือธรรมชาติของแท้อ่ะคุมจิตคุมร่างอย่างเดียว ใช้คาถารักษาร่างอย่างเดียวตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแต่กระดางกระดางนี้หายหมด มันจะไม่ทิ้งร่องรอยเลยเลยบนบนผิวหมอเดี๋ยวให้มันหายครบรอบของมันคือมันจะสะเดาะออกไปหมดอ่ะ สะเดาะออกไปหมดทุกคนเอ่ยโอ้ยหลังกกหูนะหลังกกหูนี้ผลัดเซลล์เสร็จหมดแล้วเหลือแต่ที่หน้าแล้วที่จริงหลังกกหูไม่ต้องรีบผลัดก็ได้เพราะผมมันปิดอยู่ใครไม่รู้ใช่ไหม ไม่กอด เออการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็ใครป่วยอยู่ก็ขอให้ก้าวข้ามทุกอย่างไปได้ด้วยพลังสติพลังปัญญาพลังแห่งความ หมอผ่านรอบนี้ไปได้บอกว่าใช้ความสงบเลยอะ จะว่าขันติก็ไม่เชิงคือไม่ต้านอะไรมันปล่อยมันแต่ว่าต้องควบรวบพลังงานบางที คุณรู้ไหมเวลาที่มันกำเริบมากมันเหมือนธาตุจะแตกอะมันเหมือนนี่ เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างอะค่ะเหมือนอังกอร์จะกลายร่างเสือเป็นอย่างนั้นนะ นึกสภาพออกไหมเหมือนต้องเข้าถ้ำแล้วแบบขดตัวแล้วแบบโอ้ยเหมือนธาตุจะแตกเป็นบ้าได้ถ้าคุมธาตุไม่ได้อะคุมธาตุไม่อยู่คือเป็นบ้าจนเมื่อสองสามราตรีก่อนก็เรียนแจ้งไปหาผู้เป็นแบบเอ้ยรอบนี้นานมากค่ะท่านไม่ไหวคุณต้องคุมจิตนะหมอคุณต้องคุมจิตแล้วขันติเท่านั้นมันเลี่ยงสิ่งนี้ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญตลอดอายุขัยอะค่ะ ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวห้านาทีลงทางไลน์ยากเมาส์ทูเมาส์พอเป็นกระแสจ้ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ